เขาตัดผมสั้นเขาสิไปหาเมีย เขาสิไปเอาเมีย ผู้ใดขับรถผู้ใดมา อ๋อโอ้รถอัน จ้าจ้า อันนี้ตำป่าผักคัดจองมันไม่มีก็เลยใช้ผักบุ้งแทนนะคะ
บุ้งไหนบุ้งนาเรานี่เหรอ
เออบอผักบุ้งผักบุ้งจีนค่ะ
เอาแล้วมันใส่ส้มตำได้เหรอแม่
โอ้มันก็ใส่ได้เบิดแหละมาแต่เขาอยากใส่ อันนี้เครื่องนะคะ
ตำผักบุ้ง
เออ เขาบอกว่าบ่ให้ใส่มือจับ
อืม
ฉันจะจับไม่ผิดกฎหมายแล้วค่ะ
เออไม่ผิดกฎหมายนะ
เขาบอกว่าไม่ให้มือจับ ไม่สนใจค่ะ
อืม
อันนี้ก็มือหมดนะ ซุมมันใส่ถุงมือมันก็มาจับสากคือเก่า
จับหมดแหละใส่ถุงมือจับทุกอย่าง
จับ ใส่ถุงมือก็จับทุกอย่าง ดีแล้วเอาความถนัดของเราคือเอามือโอ้ยอย่ามาพิถีพิถันเรื่องมันนั่นดอก
เสร็จแล้วเราก็ค่อยล้างเออ อันนั้นใส่ถุงมือจับทุกอย่าง
แล้ว ถ้าคุณบอกว่าให้ฉันใส่ถุงมือแล้วเวลาคุณกินคุณใส่ถุงมือกินไหมล่ะ
อืม
ใส่ถุงมือกินนะคะเดี๋ยวแม่จะตำแบบเลิศๆให้กิน คุณใส่ถุงมือกินไหมล่ะ
<laughs>
เอาเพจบลาสบูด เพจแท้มันบ้า อาบัตตะดอม หาหน่วยมึงได้ตายคืนเหรอด้วยอีนี่
น้ำตา
คือบอกพากันนั่งอยู่สุด ได้กินเทแน่นอนนะมึง สิตำให้เลิศๆสิตำเป็นมั่วสัวตำใส่หมดทุกอย่างเลยค่ะใส่กุ้งใส่อะไรด้วยนะเค เอากุ้งสดหรือกุ้งลวก ลวก อัตนา ปลาเด็กแม่หอมหอมเด้อผู้ใดบ่เสียกับมาดมมึงเด้อจ้า
มาหลายบ่
มาหลายจะไม่ได้บอกเซาว่าบ่ต้องมา เอาแม่หุงข้าวบ่ทันเนาะ มาเยอะเลย มานี่เมิดจะว่าได้บอกว่าบ่ให้มา
เขาก็ตั้งใจมาเนาะเขามาเล่นนี่เขาก็ตั้งใจมาคัก
เจอเบิดวงเลิศไหล เอาขนมจีนแยกใช่ไหมลูก
ๆได้ข่าวว่าปีหน้าไปอยู่ปฐมนะจ๊ะ
<laughs>
นี่ เขาติดเขาทาบทามแล้วนะจ๊ะ ไปอยู่วงใหญ่แล้ว
เอา ก็ไปเก็บพร้อมกับยู่พร้อมนั่น เฮ็ดงานหลายอย่างเนาะ
เอาเงินไปไว้ซ้าย
อีห่ามึง
เออเอาเงินไปใส่
นี่ก็
เอออันนี้ตำอันนี้คือตาแซบแท้เอาตำแบบนี้ไหม
เอาตำป่าเนาะ ตำป่าตำเมียงเนาะ เพราะอีบาสมันชอบขนมจีนแบบ
อืมดูดิ
แยกอยู่แล้ว เอาเขาเอิ้นมาตำปลาลาวแม่เก่ง
นี่เหรออยากกินตำแบบเนี้ย
เอออยากกินกระตำให้ดอก อันหนู
เตี๋ยวกับตำบักหุ่งนี่นะ
เอา
เข่าก็มีมันก็สั่งเรา
เอาก๋วยเตี๋ยวอะไรแม่
มึงสิมาถามยังกู
เป็นอย่างปัสเด็ก
เออมึงสิเอาเส้นอย่างมึงก็เอาตัวเส้นหมอยแม่ค้าก็เยอะแยะเด้อสิบอกให้
เอาวุ้นเส้นแม่
นี่
วุ้นเส้นน้ำตก
เขามีเรื่องตก
อืมอืมอืมอะไรคืออะไร
เอา มันเป็นฟอยล์นะต้องปัดกู ผักบุ้งขาวนะจ๊ะ เอาขนมเส้นลงหั่นอีบาท แล้วอะไรอีกเนี่ย
ก๋วยเตี๋ยว
ก๋วยเตี๋ยวเส้นวุ้นเส้นเหรอ อันนี้ล้างแล้วนะคะบอกว่า อย่ามีคนมาบอกว่า
วุ้นเส้นกับหมี่เหลืองคนละถ้วย
อ๋อเหรอคนละถ้วยเลย ไปดู ไปเบิ่งถั่วงอกกัน โอ้ยถั่วงอกกันดูสิ วุ้นเส้นกับหมี่เหลืองนะคะ วุ้นเส้นกับหมี่เหลืองน้ำตกด้วยใช่ไหมจ้า
ปิดวงมาเลย
มันจะเป็นน้ำตกเห็นป่ะนี่
<laughs> ทำไม
ไฟมันก็ยังมีแต่ เรียกกับเฮีย เดี๋ยวนะจ้า จะตำให้เลิศๆไปเลย อันนี้เซฟไว้สิละ
เขาถามว่าเตาซื้อที่ไหนนี่นะ
สุพรรณบุรีค่ะ
นี่นะครับนี่ คลิปนี้จะบอกนะ นี่เตาเศรษฐกิจเฟื่องฟูนะนี่
วุ้นเส้น
นี่นะครับ เตาเฟื่องฟูเฟื่องฟูเตาเศรษฐกิจสุพรรณบุรีนะจ๊ะ
มันเลิศน่ะ
นี่ที่เขาส่งมาให้แม่ ใช้ฟรีเลยนะครับนี่ เขาบอกว่าไม่ถ้าไม่ใช้ทำก๋วยเตี๋ยวได้ไหมเตาอันเนี้ย
ได้ก็ต้มหน่อไม้ทำอาหารก็ได้แต่มันสิเปี่ยงฟืนเพราะว่าเราใช้ฟืนด้นใหญ่ไง
เออ
มันต้องใช้ให้มันคุ้มค่า
อ๋อถ้าไม่วางหม้อก็วางหม้ออย่างอื่นก็ได้ใช่ไหม้
ได ได้ตัวเนาะ เตาทุกอย่างไหนใช้งานได้หมด
คิดว่ามันเหมาะสำหรับก๋วยเตี๋ยว
บ่ละ
อ๋อใช้ทำอะไรก็ได้
แซ่บบอกากหมูแซ่บบอเธอว่ามันอร่อยนะ
มีเหลืองสองก้อนเลยเหรอ
หาก่อนลูก มันจะแตกลายกระเทยหมู่นี่ กระเทยมันแตกลาย
เห็นก๋วยเตี๋ยวก็อยากกิน
บอกกินตำสมลงมานี่ จะตำให้เลิศๆไปเลย ตำกุ้งสดนะจ๊ะ ไม่นั่นแม่ไปใช่ปะ เอามีดก็ได้ เขี่ยให้มันแตกก่อน
เออ
ให้เลิศๆไปเลยค่ะ เสร็จแล้วค่ะ ก๋วยเตี๋ยวมาแล้วนะจ๊ะ